ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการยานยนต์ นั่นคือ Isuzu KB46 ปี 2028 นี่คือหนึ่งในรถรุ่นที่ไม่ได้โดดเด่น สะดุดตาแต่กลับโดดเด่น ด้วยสมรรถนะความประณีต และวิวัฒนาการที่เห็นได้ชัดจากรถรุ่นอื่น ๆ ที่ Isuzu เคยพัฒนามาเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณเจาะลึกถึงสิ่งที่ทำให้รถกระบะคันนี้น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการพละกำลังความสะดวกสบาย และความทนทานยาวนานรวมอยู่ในดีไซน์ที่ทันสมัย และชาญฉลาด KB46 ปี 2028 โดดเด่น สะดุดตาจนบอกได้ทันทีว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานจริงแต่ไม่ได้แลกมาด้วยความสะดวกสบาย หรือความหรูหรา Isuzu ได้พัฒนารถรุ่นนี้ให้ก้าวไกลกว่าที่คาดไว้เริ่มต้นด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนยิ่งขึ้นหลักอากาศพลศาสตร์ที่เฉียบคม และเส้นสายที่เฉียบคมบนตัวถังคุณจะสังเกตเห็นไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้น กระจังหน้าที่กว้างขึ้นและกันชนเสริมแรงที่ไม่เพียงแต่ดูดุดัน แต่ยังได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องส่วนหน้ารถ ขณะขับขี่แบบออฟโรดที่สมบุกสมบันตัวถังสูงขึ้นเล็กน้อยจากเดิมทำให้มีระยะห่างจากพื้นเพิ่มขึ้นแต่ยังคงมีเสถียรภาพเพียงพอสำหรับการขับขี่บนท้องถนน ในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้สึกว่าสูงหรือหนักเกินไป หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ KB46 คือการปรับปรุงเครื่องยนต์แม้ว่า Isuzu ยังคงยึดมั่นในเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์แต่รุ่นปี 2028 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรที่มีประสิทธิภาพ และแรงบิดสูงกว่าการปรับแต่งได้รับการปรับปรุง เพื่อให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นเสียงรบกวนน้อยลง และประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแม้ในขณะใช้งานหนักเครื่องยนต์ ก็ช่วยลดภาระที่ไม่จำเป็นทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและผ่อนคลายในการขับขี่ไม่ว่าคุณจะกำลังลากจูงขึ้นเนินสูงชัน หรือขับฝ่าการจราจรในเมือง KB46 ก็แสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอที่โดดเด่น ในกลุ่มรถกระบะที่มีการแข่งขันสูง ภายในห้องโดยสาร Isuzu รับฟังความต้องการของลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่มากขึ้น โดยไม่สูญเสียความคล่องตัวในการใช้งานจริงของรถกระบะ KB46 ปี 2028 ยกระดับประสิทธิภาพ ด้วยฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้นวัสดุสัมผัสนุ่ม และแผงหน้าปัดที่ออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงใช้งานง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัล ใหม่แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน และระบบอินโน